ชิโรน ตอนนี้เธอรู้สึกเย็นแค่ไหนเหรอ หือ ค่อนข้างเย็นครับ เหมือนกับจะเป็นน้ำแข็ง อย่างที่คิดเลย หือ สรุปผลการประเมิน คอนเวนเจน รูปแบบป้องกันและมีความทนทานสูง แต่ อาณาเขตจิตวิญญาณมีขนาดใหญ่ผิดปกติ ทำได้ดีมาก ทีนี้พวกครูขอประชุมกันหน่อยนะว่า จะส่งพวกเธอไปเรียนคลาสไหน เอาล่ะนักเรียนใหม่ทุกคน ช่วยไปรอข้างนอกก่อนนะจ๊ะ ฮ่าฮ่า เป็นนักเรียนที่น่าสนใจจริงๆ ใช่ค่ะ เด็กที่อายุ 17 มีอาณาเขตที่ใหญ่เกิน 30 เมตรได้ยังไงกันน่ะ ความหนาแน่นของอาณาเขตจะแปรผกผันกับขนาด แต่ความหนาแน่นของเด็กนักเรียนคนนั้นสูงถึง 86.7% แถมเขายังมีสมาธิแบบไม่ต้องใช้ skill อะไรมาช่วยเลย เขาเป็นพระที่ฝึกในป่าอย่างต่อเนื่องหรือยังไงกัน เป็นไปได้ไหมครับว่าเขาจะโกหกฮะลองคิดดูสิครับ อาณาเขตจิตวิญญาณที่มีความหนาแน่น 90% และกว้าง 30 เมตร จากเด็กอายุ 17 ที่ไม่รู้เวทมนต์ มันไม่สมเหตุสมผลเลยนะครับ เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะเพิ่มตัวเลขของก่อนจะบอกเรา แต่ว่าคุณแท้ง ดูเหมือนคุณจะลืมนะคะ ว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่นักเรียนจะโกหกเลย ถ้าเขาเข้าไปในคลาสขั้นสูง ทั้งที่เป็นแบบนั้นเขาก็เรียนไม่ได้หรอกค่ะ อย่าว่าแต่สอบเลย นักเรียนจะไปโม้เรื่องนั้นไปทำไม ในเมื่อเขามาที่โรงเรียนนี้ก็เพื่อเรียน อีกอย่างดูเหมือนแม้พวกครูจะลืมไปแล้วเหรอคะว่าค่าภัยถูกตั้งขึ้นไว้เป็น Aura Code นั่นไม่ใช่สิ่งที่นักเรียนจะพูดขึ้นมา เพื่อเรียกร้องความสนใจได้หรอกนะคะชิเราจะส่งเขาไปที่ไหนดีล่ะ ฉันหมายถึงชิโรนะครูใหญ่คะ คลาส 6 เรียนเรื่องการพัฒนาอาณาเขตจิตวิญญาณและทฤษฎี ส่วนคลาส 5 เริ่มเรียนเวทมนต์จริงๆแล้วค่ะ ใช่ไหมล่ะคะ ซิน่าโอลิเวอร์ รับรองระดับ 6 ฉันคิดว่าอาณาเขตจิตวิญญาณของนักเรียนคนนี้เกือบจะสมบูรณ์แล้ว เพราะฉะนั้น ฉันแนะนำคลาส 6 ค่ะ คัดค้านครับวิโมโห เขาเป็นเด็กอายุ 17 ที่ไม่รู้เวทมนต์ด้วยซ้ำแททรับรองระดับ 6 ถ้าถูกส่งไปที่คลาสสูงๆเลย เขาอาจจะสร้างปัญหาแล้วกลายเป็นเด็กขี้อวดขึ้นมาก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ผมคิดว่าเราควรจะสอนพื้นฐานให้เขาก่อน ก็อาจจะจริง แต่ไม่ใช่ว่านักเรียนทุกคนจะเหมือนคุณนะคุณเท็ดอะไรนะ พูดตามตรงมาเถอะ คุณแค่อยากจะส่งนักเรียนคนนั้นไปคลาส 5เพราะว่าเป็นคลาสที่คุณสอน คุณอยากได้เด็กนักเรียนคนนั้น การอยากได้เด็กนักเรียนที่มีพรสวรรค์มันมีปัญหาอะไรหรือไงคะ ที่คุณแทดพูดก็มีเหตุผลนะครับ ถึงเขาจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์แต่เขาก็ยังเด็ก ทั้งสองคนเป็นไปงั้นซะแล้วอะ ถ้าเราเริ่มสอนเขาไปทีละขั้นจากคลาส10เป็นยังไงล่ะครับ คลาส10เขาอาจจะสูญเสียแรงจูงใจไปก็ได้นะคะ ถ้าเราส่งเขาไปคลาสเริ่มต้นเพราะว่าเขาอายุยังห่างกับคนอื่นด้วย แล้วถ้าเราเลื่อนการจัดห้องของเขาออกไปก่อนแล้วค่อยจับตาดูเขาไว้ก่อนล่ะคะ ผมคิดว่าคลาส7ก็เหมาะสมนะครับ คลาส7เป็นคลาสชั้นสูงที่สอนวิชาเบื้องต้นด้วย ถ้าเด็กคนนั้นมีพรสวรรค์มากกว่านั้น การข้ามคลาสก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ อย่างที่คิดเลยนะ ที่นายว่ามาก็ถูกแล้ว ชิโรนจะถูกส่งไปคลาส7โรงเรียนเวทมนต์มีระดับ10คลาสอยู่ นักเรียนจะถูกแบ่งไปตามคลาสต่างๆ10ระดับตามกับการประเมิน แต่คลาสทั้งหมดถูกแยกเป็นออกเป็น3กลุ่มอีกที คลาส10ถึง8เป็นระดับเริ่มต้น นักเรียนจะถูกสอนเน้นไปที่การพัฒนาอาณาเขตจิตวิญญาณ คลาส7ถึง4เป็นคลาสขั้นสูง ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนการใช้เวทมนต์และวิธีใช้อาณาเขตจิตวิญญาณ สุดท้ายเป็นคลาสจบการศึกษา ซึ่งอยู่ระหว่างคลาส3ถึง1จะต้องเผชิญหน้ากับการฝึกมากมายเพื่อกลายเป็นจอมเวทมืออาชีพ และวันนี้คลาส7มีนักเรียนเข้ามาใหม่ล่ะ เข้ามาใหม่ก็ถูกจัดไว้คลาสขั้นสูงเลยล่ะ ดูเหมือนเขาจะแก่ไปหน่อยนะ แต่ว่าเขาหล่อนะ ผมชื่อชิโรนอาเรียนครับ ฝากตัวด้วยนะครับ ในที่สุดก็ได้มาที่โรงเรียนเวทมนต์แล้ว โรงเรียนเวทมนต์อัลพีสใช้พื้นที่ทั้งภูเขากว้าง 75,425 กิโลเมตร รวมหอพักแล้วมีทั้งหมด 33 อาคาร และ 40 สนามฝึก ถึงจะห้ามออกไปข้างนอกในวันธรรมดา แต่ก็ไม่ได้ลำบากอะไร เพราะสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดต่างอยู่ภายในโรงเรียนแห่งนี้ คลาสเรียนเลิกตอน 5 ทุ่ม และหลังเวลานั้นทั้งหมดคือเวลาว่าง แต่นักเรียนถ้าไม่ไปหอสมุดที่เปิด 24 ชั่วโมง ก็จะมารวมกลุ่มทำวิจัยกับเพื่อนๆ นักเรียนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกัน เพื่อกระตุ้นความอยากรู้อยากเรียน ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ทำให้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนอันทรงเกียรติ อย่างที่คิดเลย คลาสเรียนมันยาก แล้วก็มีวิชาเยอะ และทั้งหมดก็เป็นความรู้ขั้นสูงด้วย แม้แต่ชนชั้นสูงที่เรียนมาตั้งแต่ยังเด็กก็ยังลำบากเหมือนกันไม่แปลกใจเลย แต่ว่าเราต้องตามทันได้แน่ ด้วยวิธีไหนสักวิธี แก่นแท้ของความรู้ ตามลำดับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่สลักไว้ในหัวของชิโรน ความรู้ทั้งหมดในโลก เริ่มจะค่อยๆ เพิ่มพูนขึ้นมา เอาละคาบเช้าก็จบแค่นี้ทำได้ดีมากนะทุกคน คาบบ่ายเป็นคาบฝึกอาณาเขตจิตวิญญาณ แต่ไม่มีสถานที่เขียนไว้ในตารางเลย ถามใครดีล่ะ อะ ดีจังที่มีคนอายุพอๆกับเราอยู่ สวัสดีครับ พอจะรู้ไหมครับว่าต้องไปที่สนามฝึกไหน ฮะ อะ คุยกับฉันเหรอคะ เป็นคนขี้อายสินะ ไม่แปลกใจเลยที่เราสบายใจ อะ คุณคงจะยังไม่รู้ การฝึกวันนี้อยู่ที่สนามฝึกรวมสองค่ะ รวมอะไรเหรอครับ คลาสขั้นสูงทั้งหมดจะฝึกด้วยกันอาทิตย์ละ2 ครั้งค่ะ วันนี้เป็นวันปฐมนิเทศ รวมคลาสขั้นสูงเหรอ จะเป็นไปได้ไหมว่า สนามฝึกรวมสอง สวัสดีครับรุ่นพี่ ขอบคุณสำหรับครั้งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ รุ่นพี่มานั่งตรงนี้ครับ สวัสดีครับรุ่นพี่เอมี่ ไง ดังสุดๆไปเลยนะ เธอเป็นคนที่เราไม่อยากจะเผชิญหน้าด้วยเลย ถ้าเป็นไปได้ แต่ว่าการฝึกรวม2 ครั้งทุกอาทิตย์ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ถ้าเธอเป็นคนที่หนึ่งของคลาสขั้นสูง เดี๋ยวก็คงได้เลื่อนไปคลาสจบการศึกษาเร็วๆนี้แล้ว รุ่นพี่รุ่นน้องมีการพูดคุยกันตลอดเวลา แล้วระบอบอาวุโสที่นี่ก็เคร่งมาก เราจะหลบจากสายตาเธอได้ยังไงนะ สวัสดีจ้าทุกคนจากคลาสขั้นสูง ว้าว ครูผู้เชี่ยวชาญอาณาเขตจิตวิญญาณของคลาสขั้นสูง เอเทล่าโรมี่ รับรองระดับ 6 ครูชื่อเอเทล่าและปีนี้ก็ถูกจัดให้ดูแลคลาสอาณาเขตจิตวิญญาณของพวกเธออีกแล้ว คงจะมีนักเรียนที่เลื่อนคลาสขึ้นมาหลังจากเปิดเรียนด้วยใช่ไหม ถึงคลาสเราจะดูเหมือน มีแต่หน้าเดิมๆกันก็เถอะ แล้ววันนี้เราก็มีหน้าใหม่มาร่วมคลาสชั้นสูงของเราด้วยนะ ข่าวลือมันจริงเหรอ ใครนะ เดี๋ยวสิ แบบนี้ก็อันตรายนะสิ ชิโรนช่วยยืนขึ้นแล้วทักทายทุกคนหน่อยได้ไหมจ๊ะ เออ ฮึฮึสวัสดีครับ ผมชื่อชิโรนอาเรียน มาเริ่มเรียนคลาสในคลาส7ครับ ฝากตัวด้วย โอ้ ไม่รู้ด้วยแล้ว เอมี่หนุ่มคนนั้นคือคนที่เราเจอเมื่อวานใช่ไหม ไม่ใช่หรอ ดูเหมือนจะชื่อชิโรนะ เพิ่งเคยได้ยินชื่อนี้ครั้งแรกเลยเป็นใครกันนะ ดูคุ้นๆอยู่ เรามั่นใจว่าเก็บใบหน้าที่เคยเห็นไว้ในสายตาสีชาติแล้วเชียว รู้จักเขาเหมือนกันเหรอคะรุ่นพี่ จากแหล่งข่าวของฉันดูเหมือนว่าพวกคุณครูจะสนใจเขามากเลยล่ะค่ะ อ้าจริงเหรอ เห็นบอกว่าตอนที่เขาทดสอบเขาประเมิน ผลประเมินของเขาสุดยอดมากเลยนะคะ อุ๊ยตายฉันก็เริ่มจะชอบเขามากกว่าเดิมแล้วสิ สงสัยจังเลยนะว่าเป็นนายน้อยของตระกูลไหน หือ ไปเรียนเวทมนต์มาจากไหน ทำไมสามัญชนถึงได้ วะ เวรละสิ